ความจริงกับข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ หลักฐานทางประวัติศาสตร์มีความสัมพันธ์กับความจริงและข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์โดยตรง เนื่องจากการศึกษาเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์จำเป็นต้องอาศัยข้อมูลที่ปรากฏในหลักฐานทางประวัติศาสตร์เป็นสำคัญ ข้อมูลเหล่านั้นสามารถสะท้อนความจริงและข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ในอดีต ผู้ศึกษาเหตุการณ์หลักฐานจึงจำเป็นต้องตรวจสอบหลักฐานอย่างรอบคอบ เพื่อให้สามารถวิเคราะห์ความแตกต่างระหว่างความจริงกับข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ ข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต ทั้งข้อมูลจากเอกสารและข้อมูลจากหลักฐานทางโบราณคดีและศิลปกรรมที่ผ่านการวิเคราะห์และตรวจสอบ โดยมีหลักฐานประเภทลายลักษณ์อักษรและที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร ยืนยันหรืออ้างอิงข้อมูลนั้นๆ เช่น ข้อเท็จจริงที่ว่ากรุงศรีอยุธยาตกเป็นเมืองขึ้นของพม่าถึงสองครั้ง ในสมัยสมเด็จพระมหินทราธิราช และสมัยสมเด็จพระเจ้าเอกทัศ หลักฐานที่ยืนยันข้อเท็จจริงดังกล่าว มีหลักฐานขั้นปฐมภูมิประเภทลายลักษณ์อักษร เช่น พระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา คำให้การชาวกรุงเก่า และบันทึกของชาวต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร คือ หลักฐานทางโบราณคดี เช่น ซากปรักหักพังของพระราชวังและวัดวาอาราม ทั้งในเขตพระราชวังโบราณ และโบราณสถานในเกาะเมืองอยุธยา จากการศึกษาประวัติศาสตร์จะพบว่า ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์แต่ละยุคสมัยมีอยู่เป็นจำนวนมากและหลากหลาย โดยปรากฏอยู่ทั่วไปทั้งหลักฐานประเภทลายลักษณ์อักษรและที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรดังนี้ หลักฐานประเภทลายลักษณ์อักษรที่สะท้อนข้อเท็จจริงบางประวัติศาสตร์ มีปรากฏทั้งในหลักฐานขั้นปฐมภูมิและขั้นทุติยภูมิ ทำให้ผู้ศึกษาสามารถรับรู้ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ในยุคสมัยต่างๆ เช่น ระบบศักดินาในสังคมไทยที่กำหนดขึ้นในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ได้ใช้ต่อเนื่องมาจนถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือข้อเท็จจริงที่ระบุว่า สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงกอบกู้เอกราชและทำสงครามปราบชุมนุมต่างๆ ที่ตั้งตนเป็นอิสระเพื่อรวบรวมประเทศให้เป็นเอกภาพ หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร เช่น หลักฐานประเภทโบราณคดี และศิลปกรรม มีความสำคัญที่ทำให้ผู้ศึกษาได้รับรู้ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ด้วย เช่น สถาปัตยกรรมที่พระนารายณ์ราชนิเวศน์ จังหวัดลพบุรี แสดงถึงข้อเท็จจริงว่าไทยได้รับอิทธิพลด้านสถาปัตยกรรมจากการติดต่อกับฝรั่งเศสในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และร่องรอยของสิ่งก่อสร้างที่ขุดค้นพบที่หมู่บ้านโปรตุเกสนอกเกาะเมืองอยุธยา ก็แสดงถึงข้อเท็จจริงของการเผยแผ่ศาสนาคริสต์ในอาณาจักรอยุธยา